เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 207 จ่ายเงินจนเข้าเนื้อ ลูกชายของพ่อคิดถึงพ่อขนาดนี้เลยเหรอเจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้มเขาและลูกชายต่างสนิทกันจริงๆเมื่อเข้ามาก็ทำท่าจะอุ้ม เย่ฉูฉูรีบพูดรีบไปล้างหน้าล้างมือก่อนค่ะในหม้อมีน้ำร้อนอยู่ เจ้าลูกชายรอพ่ออาบน้ำเสร็จแล้วจะมาอุ้มนะเจ้าเหวินเทาไปอาบน้ำแล้วกลับมาจึงมาอุ้มลูกชายช่างเป็นภาพที่งดงามนักสองพ่อลูกต่างยิ้มกันอย่างมีความสุขทีเดียว เย่ชูชูเห็นท่าทางแบบนั้นของเขาก็ทราบได้นี่คือหัวหน้าครอบครัวที่อยากได้ลูกชาย ก่อนหน้านี้บอกว่าจะลูกชายหรือลูกสาวก็ได้ทั้งนั้นแล้วดูเขาประคบประงมลูกชายสิ แต่ก็อย่าพูดเลยลูกชายของตัวเองน่ารักขนาดนี้ใครเห็นก็ชอบกันทั้งนั้นไม่แปลกใจที่พ่อของเขาจะรักขนาดนี้ ลูกลิงก็เข้าร่วมความครึกครื้นนี้ด้วยเจ้าเหวินเทาจึงต้องปลอบลิงสักหน่อยอย่างช่วยไม่ได้เย่ชูชูเห็นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เสี่ยวไปอย่างแม่ของลูกเห็นพวกเราเป็นตัวตลกล่ะเจ้าเหวินเทากล่าว เรื่องเหมาภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างคะเย่ชูเปลี่ยนประเด็นสอบถามด้วยรอยยิ้ม เจ้าเหวินเทาคลี่ยิ้มกล่าวภรรยาขอแค่สามีคุณลงมือมีอะไรบ้างที่ไม่สำเร็จล่ะครับ เย่ชูกลอกตาใส่เขาด้วยรอยยิ้มคนคนนี้มีโรคประจำตัวยังไม่ได้พูดก็อวดก่อนแล้วเลิกอวดได้แล้วค่ะเล่ามา อวดอะไรกันเรื่องใช้เงินใครก็สู้สามีคุณไม่ได้หรอกนะเจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้ม คำพูดนี้ก็เป็นความจริงไม่เพียงแค่ตนเองใช้เงินเก่งแถมยังช่วยคนอื่นใช้เงินได้สุดยอดอีกด้วย ระยะเวลาเพียงไม่กี่วันที่เขาวิ่งไปกลับเขาก็คุยเสียจนทีมใหญ่ของหมู่บ้านใกล้เคียงคล้อยตามและยินดีที่จะร่วมเหมาภาพยนตร์และงิ้ว แต่ละหมู่บ้านจะมีการแสดงงิ้วในช่วงเช้าตอนค่ำฉายภาพยนตร์เป็นเวลา3วัน5หมู่บ้านรวมเข้าด้วยกันก็15วันเริ่มจากหมู่บ้านตะวันออกก่อน ก่อนหน้านี้เดิมทีจองไว้7วันแต่ไปไปมาๆกลับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว คณะงิ้วทางฝั่งนั้นเตรียมตัวกันวันนี้พรุ่งนี้ผมจะไปพามา ส่วนพรุ่งนี้ตอนค่ำก็ฉายหนังได้แล้ววันนี้ช่วงบ่ายผมจะไปเรียกชาวบ้านมาตั้งเวทีการแสดงถึงเวลานั้นฝั่งนั้นมาก็แสดงได้เลยเจ้าเหวินเทากล่าว เย่ฉูชูถามอย่างไม่เข้าใจคุณพูดยังไงพวกเขาถึงยอมหลักคะหมู่บ้านอื่นไม่เป็นไรหรอกแต่หมู่บ้านเราคุยยากจะตายไป ยากอะไรกันล่ะคนส่วนมากชอบดูหนังจะตายไปคนแก่ๆก็ชอบฟังนิ้วทำงานหนักมาทั้งปีแล้วยังไงก็ต้องผ่อนคลายสักหน่อยคนจำนวนน้อยยอมก็กลายเป็นคนจำนวนมากก็เลยประสบความสำเร็จเจ้าเหวินเทาพูดอย่างสบายๆอันที่จริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้อยู่แล้วทั้งยังต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยด้วย แล้วแต่ละบ้านออกเงินบ้านละเท่าไรเหรอคะเย่ฉูชูถาม แต่ละหมู่บ้านออกเงิน300หยวนหมู่บ้านเรามี100กว่าครัวเรือนนำมาเฉลี่ยแล้วก็บ้านละไม่ถึง3หยวนเจ้าเหวินเทากล่าว แบบนั้นก็ไม่น้อยอยู่ดีเย่ฉูชูกล่าว อย่ามองว่ามันเป็นเงินไม่ถึง3หยวนคนอื่นแม้แต่เงิน3เหมาก็ยังเสียดายที่จะใช้เลยเงิน3หยวนจึงไม่ใช่จำนวนน้อยๆก็ยังได้อยู่นะเลี้ยงกระต่ายเพิ่มอีกสักหน่อยก็ได้เงินคืนแล้วเจ้าเหวินเทาไม่ได้ใส่ใจ ตอนนี้จะเปิดปากหรือปิดปากก็มีแต่กระต่ายแล้วนะคะเย่ฉูฉูยิ้ม เลี้ยงกระต่ายดีจะตายไม่เปลืองสมองไม่เปลืองแรงก็ได้เงินคืนกลับมาอย่างรวดเร็วแล้วมีอะไรไม่ดีล่ะเจ้าเหวินเทาพูดถึงตรงนี้ดวงตาก็เป็นประกายภรรยาผมจะบอกอะไรให้ครั้งก่อนที่ผมเล่าเรื่องที่จะให้คนจากคณะงิ้วสองคนนั้นช่วยโฆษณาเรื่องกระต่ายให้พวกเรามันสำเร็จแล้วนะ เย่ฉูฉูรู้สึกเหนือความคาดหมายมากพวกเขายอมแล้วเหรอคะ ยอมแล้วผมพูดกับพวกเขาแบบนี้คนในชนบทต่างก็พึ่งพาทุ่งนาเพื่อขายผลผลิตเล็กๆน้อยๆพวกนั้นแต่มันก็ยังไม่เพียงพอต้องพัฒนาอาชีพเสริมด้วยกระต่ายนี้เลี้ยงง่ายแถมยังได้ประสบการณ์ด้วยถ้าพวกนายช่วยโฆษณาเรื่องเลี้ยงกระต่ายก็จะมีคนจำนวนมากขึ้นที่เลี้ยงกระต่ายรายได้ก็จะมากขึ้นด้วยย้อนหลังจากนี้ก็จะเชิญพวกนายให้มาแสดงละครเงินก็สามารถให้ได้เยอะขึ้นด้วยพอพวกเขาได้ยินว่าสมเหตุสมผลก็ตอบตกลงเลยเจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้ม เย่ฉูชูเองก็มองเขาด้วยรอยยิ้ม แล้วหลังจากนี้จะโฆษณายังไงคะเย่ฉูถามถึงเรื่องสำคัญว่าจะโฆษณาเรื่องกระต่ายผ่านการแสดงนิ้วอย่างไร ก็ช้างเอ๋อเหินจันทราไงเจ้าเหวินเทาหัวเราะหึ่ๆภรรยาคุณไม่เคยได้ยินละครนี้เหรอ เคยได้ยินสิช้างเอ๋อเหินจันทราดังมากเลยนะแต่เรื่องนี้เกี่ยวกับกระต่ายยังไงเมื่อพูดถึงตรงนี้เย่ชูก็ตระหนักขึ้นได้หรือในตำหนักจันทรามีกระต่าย ถูกต้องเจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้มในตำหนักจันทรามีกระต่ายถึงเวลานั้นก็ให้ช้างเอ๋ออุ้มกระต่ายจากนั้นพูดเกี่ยวกับกระต่ายสัก 2-3 ประโยคแบบนั้นก็สามารถขายกระต่ายได้แล้วไม่ใช่เหรอ คุณจะให้พวกเขาอุ้มกระต่ายตัวเป็นๆเย่ฉูฉูถาม ไม่ถึงกับอุ้มกระต่ายตัวเป็นๆหรอกกระต่ายหนึ่งตัวมีราคามากนะถ้ามันตกใจขึ้นมาจะทำยังไงถึงเวลานั้นก็ทำกระต่ายปลอมขึ้นมาสักตัวทำแบบที่ดูดีหน่อยด้านบนก็สามารถเขียนตัวอักษรได้ด้วยจริงสิภรรยาคุณวาดรูปเสื้อผ้าได้ไม่ใช่เหรอแล้วคุณทำกระต่ายตัวนั้นได้ไหมเจ้าเหวินเทาถาม เย่ชูชูแอบรู้สึกขบขัน ต่างอาชีพก็ห่างดั่งขุนเขากันว่าเสื้อผ้ากับวาดกระต่ายมันเหมือนกันตรงไหนแต่เมื่อเห็นท่าทางตื่นเต้นของสามีเธอก็ทำใจปฏิเสธไม่ได้ครุ่นคิดแล้วตอบกลับไปฉันจะลองดูนะคะ ตกลงภรรยาผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนเจ้าเหวินเทายิ้มตาหยี เย่ชูชูโบกมือคุณอย่ารีบให้น้ำแกงมึนงงกับฉันสิจะวาดออกมาได้หรือเปล่ามันคนละเรื่องกันเลยนะ เจ้าเหวินเทาโอบภรรยาและหอมไปหนึ่งทีภรรยานี่ไม่ใช่น้ำแกงมึนงงนะมันคือคำพูดจริงๆต่างหาก เย่ฉูฉูไม่เชื่อเขาหรอกตอนนี้เขาออกไปวิ่งค้าขายได้เห็นโลกภายนอกฝีปากนี้ของเขาก็มีแต่จะเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆแต่เรื่องที่ให้วาดรูปกระต่ายก็ยังต้องวาดเธอย่อมสนับสนุนเรื่องงานของสามีอยู่แล้ว ด้วยในบ้านเลี้ยงกระต่ายเย่ชูจึงวาดรูปเป็นการวาดออกมาไม่ใช่เรื่องยากแต่ยากตรงที่จะทำออกมาอย่างไรและทำอย่างไรให้ดูดีเรื่องนี้ต้องคิดให้รอบคอบ ส่วนทางฝั่งพี่สะใภ้รองเจ้าหล่อนกำลังถามพี่รองเจ้าด้วยเสียงสูงอะไรนะบ้านละ3 หยวน ไม่ใช่3 หยวน2 หยวนกว่าๆพี่รองเจ้าแก้คำ 2.67 หยวน แต่มันก็ยังมากอยู่ดีพี่สะใภ้รองเจ้าไม่พอใจฉันไม่เข้าใจเลยติดหนี้จนอดอยากปากแห้งแบบนี้แล้วยังจะดูหนังอะไรกันคนพวกนี้ไม่มีสมองเลยหรือไง คุณพูดอะไรของคุณนี่ก็ยุ่งมาทั้งปีแล้วดูหนังหน่อยมันจะทำไมกันเชียวเงิน2 หยวนกว่าๆเองไม่จ่ายก็ไม่ได้ทำให้รวยขึ้นจ่ายไปก็ไม่ได้ทำให้จนลงพี่รองเจ้ากล่าว เขาชอบดูภาพยนตร์นี่ก็หลายปีแล้วที่ไม่ได้ดูจึงอยากดูมากจริงๆตอนนี้น้องชายเป็นผู้นำในการเหมาภาพยนตร์แล้วนี่นับเป็นเรื่องที่ดีมากเขาไม่อยากฟังภรรยาบ่นเรื่องเงินแล้วปีนี้หล่อนบ่นจนเขาปวดหัวไปหมดทำเอาเขารู้สึกไม่มีประโยชน์อย่างไรอย่างนั้น พี่สะใภ้รองเจ้ากลับพูดด้วยความโมโหยังจะพูดอีกว่า2 หยวนกว่าๆทำตัวอย่างกับคุณมีเงินเยอะเลยนะไม่ดูบ้างเลยว่าชีวิตของตัวเองเป็นยังไง พี่รองเจ้าทนไม่ไหวแล้วเขาจึงขึ้นเสียงคุณไม่อยากจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายไม่มีใครบังคับให้คุณไปดูสักหน่อย พูดจบก็เดินออกไป พี่สะใภ้รองเจ้าตกตะลึงจนหายโมโหเป็นเพราะภาพยนตร์เน่าๆเขาถึงกับตะคอกใส่หล่อนแบบนี้สามีหล่อนกินยาผิดขวดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้มีแค่พวกเขาสองคนที่ทะเลาะกัน ทางพี่สามเจ้าก็โกรธมากอยู่ดีๆก็ต้องจ่ายเงินเกือบ3 หยวนนี่มันอะไรกันเงิน3 หยวนต้องขายเต้าหู้อีกกี่ก้อนกว่าจะหากลับมาได้ แต่พี่สะใภ้สามเจ้ากลับร้องเพลงแล้วหล่อนชอบฟังนิ้วจึงไม่ได้สังเกตสีหน้าของพี่สามเจ้าในขณะที่พูดกับตัวเองพรุ่งนี้ฉันจะกลับไปบ้านแม่จะพาแม่แล้วก็พวกพี่สะใภ้มาที่นี่จะได้ดูงิ้วด้วยกันสักวันสองวัน พี่สามเจ้าได้ยินก็โกรธมากนี่มันอะไรกันเพิ่งจะจ่ายเงินไปพ่อตาแม่ยายก็จะมาอีกหากพวกเขามาที่นี่ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้แล้วแค่ผักดงเค็มและข้าวโพดบดคงไม่พอไม่ต้องพูดถึงอาหาร 3-4 ชนิดอย่างน้อยๆก็ต้องมีสักจานยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่ามาที่นี่1 วันเลยถึงอย่างไรก็ไม่ได้มาหานานมากแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องต้อนรับดีๆแต่นั่นมันอะไรกันเงินทั้งนั้นเลยนะ พี่สามเจ้ารู้สึกว่าการทำเต้าหู้ของเขาในช่วงนี้ช่างเปล่าประโยชน์ไม่เพียงแต่ทำโดยเปล่าประโยชน์แล้วแต่ยังเข้าเนื้ออีกไม่น้อยเลยด้วย ผมกำลังคุยกับคุณอยู่นะคุณไม่ได้ยินหรือไงพี่สามเจ้าพูดด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ พูดอะไรเหรอพี่สะใภ้สามเจ้าไม่ทันได้สังเกตจริงๆบ้านหนึ่งต้องจ่ายเงินเกือบ3 หยวนเลยนะพี่สามเจ้าเน้นเสียงตรงคำว่า3 หยวน พี่สะใภ้สามเจ้าไม่เข้าใจฉันรู้แล้วคุณพูดตั้งหลายรอบแล้วนะ พี่สามเจ้าโกรธจนร่างแทบระเบิดแล้ว3 หยวนเลยนะ3 หยวนต้องขายเต้าหู้อีกกี่ก้อนถึงจะได้มาคุณรู้บ้างหรือเปล่าใหญ่ผู้หญิงฟุ่มเฟือยเอ๋ย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ